สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ผมได้บอกกับแขกหรือว่าลูกค้าของผม ที่มาดูโหงวเฮ้งที่สำนักของผมคือสำนักมังกรทอง บอกเขาไปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อรอยกระหรือว่ารอยฝ้าที่เกิดบริเวณโหนกแก้ม คือเวลาเราดูโหงวเฮ้งให้กับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยครับ นอกจากเอ่อเราพิจารณาดูว่าคนคนนี้เป็นคนที่โหงวเฮ้ง เอ่อดีและดีตรงส่วนไหนบ้าง หรือไม่ดีไม่ดีตรงส่วนไหนบ้างแล้ว และส่งผลอย่างไรกับชะตาชีวิต สิ่งที่เอ่อคนเป็นสินแสละเลยไม่ได้เลยก็คือเรื่องของราศีจร คำว่าราศีจรก็คือเอ่อสีหน้าหรือแม้แต่รอยรอยกระรอยฝ้าหรือสีที่มันตัดกับสีผิวเดิม ผมได้บอกกับแขกไปอย่างน้อยประมาณสามท่านนะครับ ท่านหนึ่งเป็นผู้ชายอีกสองท่านเป็นผู้หญิง ผมเห็นว่าเขาทั้งสามคนนะครับมาต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ ก็มีฝ้าที่บนใบหน้า ค่อนค่อนข้างชัด โดยเฉพาะของคุณสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขามีฝ้าที่โหนกแก้มค่อนข้างชัด แล้วก็สิ่งที่อธิบายไปเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือ เขาทั้งสามท่านเนี่ยล้วนแล้วเป็นบุคคลที่โหงวเฮ้งพื้นฐานดีนะครับ แล้วพอเช็ควันเดือนปีเกิดออกมาก็เป็นคนที่ดวงและวาสนาดีทั้งสามท่าน ดวงพูดง่ายๆคือกำลังจะรุ่ง ทั้งสามท่าน แต่ผมติดที่ตำแหน่งฝ้าหรือกระที่อยู่บนโหนกแก้ม ตรงนี้ครับ ที่ผมเห็นแล้วมีความรู้สึกว่ายังไงเสียเราก็ต้องบอกเขาให้เขาไปปรับไปแก้ไข ตำแหน่งโหนกแก้มทั้งสองข้างตรงนี้นะครับ ในภาษาของเอ่อ โหงวเฮ้งเนี่ยเขาเรียกว่าซาซัว ซาซัวคือภูเขาสามลูก คือตรงซัวหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็จุดอายุจรเนี่ยเขาเรียกว่าเหลียงกวงกวงกุก กุกที่แปลว่ากระดูกนะครับ เราเห็นรอยฝ้าตรงนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็บอกเขาไปว่าพื้นฐานของคุณน่ะดีนะครับ ทั้งวันเดือนปีเกิดทั้งโหงวเฮ้งของคุณ แต่รอยฝ้าตรงนี้มันเป็นจุดบอดที่ทำให้ชะตาชีวิตเนี่ยแทนที่มันจะเป็นร้อยมันกลับเหลือเจ็ดสิบ แปลกมากนะครับ แค่รอยฝ้าแค่นี้เองนะครับ มันตัดทอนพลังชี่ที่ดี ราศีที่ดีบนใบหน้าไปได้อย่างมากมาย นะครับ แล้วก็บอกกับคุณสุภาพสตรีทั้งสองท่าน แต่ว่ามาคนละเที่ยวกันนะครับ ว่าฝ้าตรงนี้เนี่ยทำให้คุณเสียเปรียบในเรื่องของความรักด้วย แล้วก็ ทำให้เจรจาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานกับคนเป็นเจ้านายหรือคู่ค้าที่เป็นคนที่มีวัยวุฒิหรือคุณวุฒิสูงกว่าแล้ว มันจะเกิดความติดขัด ซึ่งก็เป็นไปตามที่ผมพูดไว้จริงๆ นะครับ ได้ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะผู้หญิงที่มีรอยฝ้าอยู่ตรงนี้ชัดๆเนี่ยความรักก็มักจะเป็นรองนะ นะครับ ส่วนของคุณผู้ชายผมบอกเขาว่าให้เขาระวัดระมัดระวังผลกระทบที่เกี่ยวกับงานในด้านของ เอ่อราชการก็ ก็ตรงอีกเช่นกัน เพราะว่ารอยฝ้าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขานั้น เวลาเข้ากับเจ้านายนั้นมักจะมีปัญหา หรือว่ามักจะมีข้อขัดแย้งกันอยู่เสมอ แล้วก็ทั้งสามท่านนี้ก็ เสร็จแล้วก็จะรีบไปแก้ไขตรงนี้โดยด่วนเลย ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ทั้งสามท่านน่าจะไปแก้ไขตรงรอยฝ้าตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยอยากจะหยิบยกนำมาบอกกับแฟนแฟน เพจแฟน YouTube ซินแสหมิงทุกท่านนะครับ ใครที่มีรอยฝ้าอยู่บนบริเวณโหนกแก้มตรงนี้นะครับ หรือปลายจมูกก็เหมือนกันน่ะ เป็นอะไรที่ตัดทอนโชคชะตาที่ดีไปได้อย่างเยอะมากทีเดียวนะครับ ดังตัวอย่างในรูป ตัวอย่างในรูปนี่ไม่ใช่ของของแขกทั้งสามท่านนะครับ แขกทั้งสามท่านใครก็ตามที่มาพบผมทุกอย่างจะเป็นความลับหมด นะครับ จะ เอ่อเป็นความลับหมด เพราะว่าเราดูกันอย่าง ชัดเจนที่สุดเราบอกอะไรกันตรงๆ ฉะนั้นทุกอย่างจะต้องเป็นความลับ แต่สิ่งตรงนี้ผมแค่หยิบยกมาบอกให้ทุกท่านได้ไปปรับไปแก้ไขกันสำหรับคนที่มีฝ้าตามที่ผมบอก ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านที่ติดตาม YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาโดยตลอดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับ รอยกระรอยฝ้าที่อยู่บนใบหน้าหรือบริเวณปลายจมูกนั้น ส่งผลไม่ดีเลย แทนที่ความสำเร็จมันจะมาเต็มร้อยหรืออย่างน้อย เก้าสิบ มันก็เหลือประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ ไปส่องกระจกดูนะครับว่าคุณมีฝ้าบริเวณนี้ไหม หรือมีกระบริเวณนี้ที่ชัดเจนหรือไม่ แล้วก็อย่าลืมไปแก้ไขนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่กลุ่มลูกศิษย์ของซินแสหมิง โหราโหรา ยี่สิบสี่ สะกดนะครับเป็น ไลน์ แอดนะครับ at H O R A H O R A สองสี่ สอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะครับ คุณจะได้ทราบ ลัคนาราศีของคุณที่ถูกต้อง ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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  นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับ และสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไป ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบกับความสำเร็จโชคดี เงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณครับ